เดี๋ยวไม่สบายครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม
ไปสามตัว
ตอนนี้เราจะ
จ่อไปที่เดียว
อ่ะเฮ้ยขอคุยกันดิ แล้ว
คุณยายแกะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแกนนี่ แบบไม่มีคำว่า simulator นะ อันนั้นมาของพี่เป้ แต่อันนี้เป็นแบบ อี พี ที่หนึ่งไง ไปลุย พี่โจจัด จัดหนัก จัดเต็ม
ตกลงวันนี้เราจะหนีหรือว่าเราจะสู้ครับ
เราจะหนีครับ บาพูดนี่มันเสียงแบบแหลมๆหน่อยได้ไหม เสียงสูงๆอ่ะ
เอาสู้ดีกว่านะ
เดี๋ยวเราบอกด้วยว่าใครเป็นคนบังคับนะ
โอเค
ถ้าเขาไปบังคับเองก่อน
อ่ะ ไม้ที่หนึ่งครับ ช้างน้อย
นะ
อ่าช้างก็จะกินสก๊อตไม่เขากินนะ
ขี้เกียจแปรง
แปรงฟันเหรอ
คุณยายเข้ามาแล้ว
เปิดประตูเลยครับ
เฮ้ย เอาพอเองเอาพอนะ
ทดลองดู ทดลองดู เปิดประตูเลย นั่นไงเห็นไหมปิดประตู อ่าคุณยายเห็นพอดี ตายคาที่
บอกแล้วไม่เชื่อ
ช้าไปหน่อยไงก็แต่กี้เนี้ยถ้าช้างน้อยอ่ะ เปิดประตูตอนที่คุณยายเดินไป คุณยายจะไม่เห็น เอาใหม่ไม่เป็นไร เราจะแก้ตัวใหม่ไหม
ทุกคนช่วยให้ นะพูดเลยว่าเราช้างน้อยขาหักจริงๆ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ตัวใหม่ไม้สอง ก็คือ
ไม่
day two
เดทูแต่เราไม่ได้ทำ
ทำไมไม่
นะ จุ๊บ
แอบหลังประตูเหมือนเดิม เอาเปิดประตูให้คุณยายด้วย
ไปไปจะเป็น
ถ้าคุณยายเดินมาแล้ว คุณยายเดินมาแล้ว นั่นไง รีบปิดดิ รีบปิด รีบปิดดิ เออ เห็นไหม รอด รอด อย่างนี้รอด อย่าเปิดแล้วนะครับ เพราะคุณยายกำลังจะหันมาแล้ว ถ้านานเกินไปจะไม่ทัน
คุณยายมาเลย
เพราะคุณยายหันมาเห็นพอดี
อันนี้คืออะไรท่านผู้ชม
อันนี้คือร่องน้ำ ร่องประตูครับ ร่องประตู เอาคุณยายไปแล้ว ปิดประตู น่า เห็นไหม สำเร็จ
จิงกาเบลจิงกาเบลจิงกา
อย่างนี้คือสำเร็จครับ
เปิดใส่แบบ จุ๊บหัวเราอะไรไม่เจอ
อะไรฮะ อะไรฮะ โยนห่างๆประตูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณยายยืนใกล้ เดี๋ยว
ว่าแล้ว
เปิดประตูดิครับ เอา ปิดประตูดิครับ โอ้ย นี่เกือบตบโดนหัวคุณยาย
เกือบตายค่ะดูหน่อย
มือไปเกือบตบโดนหัวคุณยาย
แต่ ไม่ได้หลังคนชายเลยเว้ย อ้าว
เอาเอาแต่ขวดกิ้งแล้ววิ่งไปแอบเลยครับ ไปวิ่งไปแอบเลย
คุณยายไม่มา
อย่าทิ้งเชียวนะครับ ขวดเนี่ย ห้ามทิ้งเชียวนะ
ไปเอเอนี่ดีกว่า เยอะ
โอ้ย ฝีมือครับ อ๋อ นึกว่าจะอยู่ ขวดล้มจนได้
คุณยายเมื่อไหร่จะมา
มาแล้วครับคุณยายมาแล้ว นั่นไงเสียบไม้มาแล้ว
โอ้ย พี่ฟ้าเปล่าแล้ว
เราจะบอกไปตอนนี้ก็ตายคาที่นะครับ คุณยายทุบหัวแบะเลยนะครับ ตอนนี้
เฮ้ย
เพ่งวางกับดัก
ไม่วาง คุณยายสงสัย
นานเดาถูกครับคุณยายวางกับดัก
โอ้โห
ที่คุณยายยืนนานเพราะคุณยายมัวแต่กางกับดักอยู่
แล้วก็แล้วก็โดนตัวเอง
ปรากฏว่า โยนลงมาปั๊บกับดักไม่ทำงานกับดักเสีย
กับดักทำงานดิทำงานเนี่ยมันหนีไปอยู่เนี่ย
มันหนีบไปแล้วไงปกติมันจะต้องกางกางออก เอาไปนั่นไงฮะกับดักไม่ทำงานก็จะยกเลิกไป
อ่ะ ว้าย
ไม่เป็นไรก็ออกไปโยนแล้วก็กระโดดแอบเลยครับ โหแล้วต้องไปโยนบนโต๊ะด้วย
คุณยายจะขึ้นไปบนโต๊ะไหม เอาคุณยาย
อ่า บนโต๊ะเสียงไม่ดังครับมันต้องหล่นพื้น
คุณยาย
คุณยายไม่ได้ยิน
คุณยายดิ
เอาไปเก็บใหม่ครับ
มันอยู่ท่านี้
โยนเพ่ง
คุณยาย
คุณยายไม่ได้ยินอีกแล้วครับอ่าคุณยายได้ยิน
ได้ยิน
แล้วเดี๋ยวก็จะวางกับดักอีก
ยังน่าจะ ยังน่าจะไม่วางนะ ยังน่าจะวางไม่วางเห็นไหมเดาถูกเดาถูก
อ่าออกเลยครับออกไปหาคุณยายเลย กลัวอะไรก็
เด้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 
ท่านผู้ชมงงหมดครับ
เด้ก็ไม่
พี่ช้าง โอ้โหโยนซะไกลเชียว คุณยายวิ่งมาอย่างเร็วเลย
ก็ตามมาอยู่ตรงนี้แล้วฉันก็หนีกับรถก็ไปตรงนี้เดินเลยอ่ะ
แล้วคุณยายไม่พูด